สวัสดีครับพี่น้องชาวกระป๋อวาไรตี้นะครับวันนี้ก็จะมาถ่ายสเปคล้อให้ดูนะครับสำหรับคนที่ถาม กันเข้ามาเกี่ยวกับเจ้ารถกระป๋อผมนะว่าใส่ล้อขนาดเท่าไหร่นะครับนะ ก็เดี๋ยวไปดูกันครับว่าผมใส่ขนาดเท่าไหร่นะ มาครับอันนี้ก็เป็นล้อที่ผมใช้อยู่นะครับ ล้อนี้เป็นขนาด13นิ้วนะครับนะหน้า7หลัง8นะครับ หน้า7หลัง8ข้างหน้านี่ออฟ0นะครับส่วนข้างหลังนี่-6นะครับนะก็จะค่อนข้างลึกเลยนะครับลึกไปเยอะเลยครับ นี่ครับดูความลึกของมันครับนะจนต้องทำโป่งนะครับ เพราะว่า ไม่อย่างนั้น โดนพี่จ่าเรียกแน่ครับสำหรับตอนที่เข้ากรุงเทพนะครับ <laughs> นะส่วนยาง มาดูยางครับ ยางนี่บางครั้งนี่ถามเข้ามาใต้โพสต์นี่ผมก็ลืมนะครับยางเป็น17560 R13 นะครับนะ เป็นตัวนี้นะครับ นี่ส่วนยี่ห้อนะยี่ห้อเห็นไหมเนี่ย ไม่แน่ใจผมถ่ายข้างนู้นให้ดูครับ น่าจะเห็นนะครับ ผมเรียกไม่ถูกนะครับนะก็ไปดูเองนะ เนี่ยครับเป็นยางยี่ห้อนี้นะครับ ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นบางครั้งมันก็จะไม่มีสเปค ขนาดเนี้ย17560บางครั้งมันก็โดดไปเลยครับนะ อันนี้เป็นสเปคที่ผมคิดว่ามัน นุ่มนวลกำลังดีนะสำหรับคนที่บรรทุกนะครับ นี่แล้วก็ วิ่งดีครับวิ่งดี ถ้าใครที่ ยังไงล่ะ เปลี่ยน เป็นวางเครื่องตัว K3 มาแล้วนะครับ เฟืองท้ายอ่ะเฟืองท้ายเขาก็จะเป็นตัวที่ เห็นไหมไม่น่าจะเห็น เป็นตัวที่ ใช้กับเครื่อง K3 โดยเฉพาะนะครับ ตัวเฟืองท้ายเนี่ยมันจะยื่นออกมาเยอะครับ ถ้าใส่ล้อปกติเนี่ยมันก็จะล้นออก มาพอสมควรแล้วถ้าคุณไปใส่แบบออฟแบบผมเนี่ย มันก็จะยื่นออกมาอีกครับ แบบออฟแบบลึกๆอะ-0เนี่ยเอ้ยลบผมเนี่ยมัน-6นะถ้าเกิดสมมุติว่า พูดถึงแล้วอะ ออฟศูนย์เนี่ยมันก็กำลังดีนะล้นแบบนิดๆกำลังสวยครับทำซุ้มออกมาหน่อยนะ มันก็จะ ประมาณนี้ครับเห็นไหม มันก็กำลังสวยครับไม่ ไอ้นี่จนเกินไป ไม่ดูแบบ ป่าเถื่อนจนเกินไปครับนะจะบอกยังไงนะอันนี้ก็ <laughs> ลองเอาไปพิจารณาดูเองแล้วกันนะครับนะสำหรับคนที่ จะใช้ล้อชุดนี้นะครับ แนะนำครับถ้าใช้นี่คือออฟศูนย์ กำลังดีครับ ส่วนราคาล้อที่ผมได้มาตอนนั้นนะครับ ตกวงละ 4,500 นะครับ ซื้อที่แถวชลบุรีนะครับ งานเรโทรนะครับ แต่ช่วงนี้คงจะไม่มีนะ ตอนนั้นเป็นช่วงงานเรโทรมันก็เลยลดราคานะครับ ถ้าตอนนี้ก็น่าจะตกอยู่วงละ 5,000 นะครับ เห็นล้อแบบชุดเล็กๆแบบนี้นะครับนะ ราคาค่อนข้างเอาเรื่องอยู่พอสมควรนะครับ นี่ นะ ราคาเอาเรื่องนะครับ แล้วก็ตัวที่ผมใช้ อยู่เนี่ย สเปคมันเป็น ขนาดรูนะ 114.3 นะครับ ไม่ใช่4รูร้อยนะครับ ปกติของเดิมน่าจะเป็น4รูร้อยอยู่ครับ ซื้อมาแล้วผมถึงเพิ่งรู้ครับว่ามันเป็น1อะไรอะ114.3 นะครับ สุดท้ายต้อง มาเจาะดุมนะครับทำดุมนะ โอ้เรื่องใหญ่เลยครับนะ ถ้าอยากจะใช้ล้อชุดนี้นะครับ ก็เอาไว้เป็นข้อมูลแล้วกันครับ แต่มันสวยจริงครับ ตอนใหม่ๆนะสวยมากครับใส่นะ แต่ต้องไปเจาะดุมนะครับ หรือว่าจะลองอะไรต่างๆ ก็แล้วแต่นะ แต่ผมไม่ค่อยชอบกับ เรื่องการเอาไปลองไอ้ตัวอะไรอะ ที่มันแปลงอะแปลงดุมอะว่าเป็น จาก4รูร้อยเป็น4รู114อะไรประมาณนี้นะครับนะ เพราะว่า บางครั้งมันสั่นครับ แล้วมันก็ยื่นออกมาเยอะด้วยนะรถผมนะ ถ้าเป็นตัวเฟืองท้าย K3 นะด้านหลัง ยื่นออกมาเยอะแยะเลยครับ เนี่ย มันจะยื่นออกมาเยอะมากนะครับนะ ปกติถ้า อะไรอะถ้าไม่ได้ใส่เนี่ย มันก็ยื่นอยู่แล้วนะครับ ถ้าไปลองอีกนี่คือ ใหญ่โตมโหฬารนะครับนะต้องทำซุ้มแทบจะเป็นหลังคา <laughs> เลยนะครับ อันนี้ก็เอาไว้เป็นข้อมูลครับ ถ้าคุณจะใส่ล้อยังไงก็เช็ค รูของรถท่านดีๆด้วยนะครับนะ โอเคครับ